ขบวนแห่ผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ได้เคลื่อนขบวนออกจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น เพื่อทอดถวาย ณ วัดอุ่มลอง บ้านป่าแดง ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุพัฒนศักดิ์ ถิรัตน์บวรชัย ปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านแฮด เป็นประธาน พร้อมชาวบ้านและนักเรียนได้ร่วมแห่ขบวนผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ด้วย โดยนายสิทธิพงศ์ ศรีสว่างวงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น ได้กล่าวถึงกิจกรรมนี้ว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ จากพายุโนรูทำให้ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำชีได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ทำการเกษตรเสียหายประมาณ 14,500 ไร่ ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 42 หมู่บ้าน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายให้หน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะพื้นที่บ้านป่าแดงเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่นเคยเลือกเป็นพื้นที่ทดสอบปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่น้ำท่วมในปี 2553 ถึง 2556 ด้วย ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น กรมวิชาการเกษตร จึงร่วมกับหน่วยงานสังกัดกรมวิชาการเกษตรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น สภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านแฮด และวิสาหกิจชุมชน กองทุนผู้ผลิตปศุสัตว์ ปลูกพืชสมุนไพรแปรรูป จัดจำหน่ายและส่งออก จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ เพื่อทอดถวาย ณ วัดอุ่มลอง บ้านป่าแดง ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นขึ้น ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการ ชุมชน วัด และโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้วัดซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน เป็นสถานที่แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้แก่ประชาชนได้นำไปปลูกสำหรับบริโภคในครัวเรือน ซึ่งประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ผัก 4 ชนิดจำนวน 1,000 ชุด
เราได้ดำเนินการทอดถวายเมล็ดพันธุ์จำนวน 1,000 ชุดนะครับ ในนั้นก็ประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ 4 ชนิด ได้แก่พริกขี้หนู แตงกวานะครับข้าวโพด แล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ เพื่อให้ประชาชนนะครับได้นำไปปลูกนะครับในพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 45-70 วันนะฮะเพื่อลดค่าใช้จ่ายเรื่องของอาหารบริโภคในบางส่วน นะครับ